ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วกศนตำบลสะนอ กศนที่ได้มาตรฐานที่สามารถรองรับผู้มาใช้บริการทุกคนสำหรับท่านใดที่สนใจจะสมัครเรียนกับกศน สามารถมาสมัครได้เลย โดยกศนตำบลสะนอ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนของทุกปี ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอยะรัง ภายใต้การดำเนินงานของนางสาวไรวินพลเพชร ผู้อำนวยการกศนอำเภอยะรัง กศนตำบลสะนอ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง บ้านสะนอ ตำบลสะนอ อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน ห้า คน ประกอบด้วย หนึ่ง นายมูฮัมหมัดฮุสนี มุยิดดีน ตำแหน่งครู สอง นางสาวฟาติเมาะเจเละ ครูกศนตำบล สาม นายอารมณ์กะลุแป ครูอาสาประจำสถาบันศึกษาปอนเลาะ สี่ นางสาวซูเฮลาฮะยีฮะซา ครูอาสาประจำสถาบันศึกษาปอนเลาะ ห้า นายอิสมาแอโตเจะ ครูอาสาประจำสถาบันศึกษาปอนเลาะ ด้านที่หนึ่ง Good Teacher ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ กศนตำบลสะนอ มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการของพื้นที่ เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการให้เป็นปัจจุบัน มีโครงการที่สามารถแก้ปัญหาตามบริบทและความจำเป็น มีการทำแผนไปสู่การปฏิบัติงาน และดำเนินการตามที่กำหนด โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วม รายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานประจำปี และรายงานผ่านข้อมูล ดีมิส ให้เป็นปัจจุบัน กศนตำบลสะนอ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการประชาสัมพันธ์และสมัครนักศึกษาใหม่ทุกภาคเรียน ผ่านช่องทางออนไลน์ และการลงพื้นที่ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งสิ้น สามร้อยหก คน ระดับประถม สามสิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน โดยมีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นักศึกษาเข้ารับการประเมินระดับชาติคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ บุคลากรกศนตำบลสะนอ ปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัย ปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัด มีความขยันหมั่นเพียร และไม่ทอดทิ้งสิ่งที่ทำจนกว่าจะประสบผลสำเร็จ จนได้รับความไว้วางใจเพื่อนร่วมงาน ส่งผลให้นายมูฮัมหมัดฮุสนี มุยิดดีน ได้รับรางวัลประเภทครูดีไม่มีอบายมุข นายอารมณ์กะลุแป ได้รับรางวัลครูดีศรีจันยา และนายอิสมาแอโตเจะ ได้รับรางวัลครูดีผู้เสียสละ ด้านที่ สอง Good Place Based Check-in กศนตำบลสะนอ มีอาคารที่เป็นเอกเทศ มีความมั่นคง เป็นสัดส่วน บริเวณโดยรอบมีความร่มรื่น สะอาด และปลอดภัย มีการจัดและพัฒนากศนตำบล ภายใต้การขับเคลื่อนการดำเนินงาน สี่ศูนย์ มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในและภายนอก กศนตำบลทุกภาคเรียน เพื่อสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีจุดเช็คอินสำหรับผู้ใช้บริการ มีสื่อเทคโนโลยีให้บริการอินเทอร์เน็ต Wi-Fi และจัดทำ คิว อาร์ Code เพื่อช่วยในการศึกษาเรียนรู้เพื่อเป็นสื่อกลางของชุมชน ด้านที่ สาม Good Activity การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศนตำบลสะนอ มีการติดตามนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยการเยี่ยมผู้เรียนเพื่อติดตามและสอบถามถึงปัญหาต่างๆ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น โครงการส่งเสริมคุณภาพกายใส่ใจสุขภาพจิต เพื่อตรวจสุขภาพเบื้องต้นของผู้เรียน โครงการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมนักศึกษาให้ได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และเรียนรู้จากประสบการณ์จริงนอกห้องเรียน จากการส่งเสริมกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้นักศึกษาของตำบลสะนอ มีนักศึกษาได้คะแนน หนึ่งร้อย คะแนนเต็มในรายวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมือง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในการสอบวัดผลการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต องค์กรนักศึกษากศนตำบลสะนอ ได้รับคัดเลือกการเป็นกรรมการองค์กรนักศึกษาระดับกศนจังหวัดปัตตานี นอกจากนี้นักศึกษากศนตำบลสะนอ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องเครื่องหั่นซอยหัวหอม และกระเป๋าผ้า รางวัลรองชนะเลิศการประกวดแข่งขันไซโชว์ รางวัลชนะเลิศการประกวดตอบคำถามสังคม การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กศนตำบลสะนอ ได้จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียน วิชาการทำเมี่ยงคำสมุนไพร โดยการลงมือปฏิบัติจริง เพื่อสร้างทักษะอาชีพ ให้กับกลุ่มแม่บ้านและสตรี ส่งผลให้นางสาวนาฟิซะเลาะมะอะ ผู้เรียนกลุ่มศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การทำเมี่ยงคำสมุนไพร ได้รับคัดเลือกเป็นคณะทำงานของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ซึ่งมีการต่อยอดแปรรูปสินค้าเมี่ยงคำสมุนไพร เป็นสินค้าพรีเมียมระดับอำเภอสู่สินค้าโอท็อป ตำบลสะนอ อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวซีตีมาเรียปะดู เป็นตัวแทนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรชุมชนบ้านสนอหมู่หนึ่ง จากกศนอำเภอยะรังได้มีการส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพ ชุมชน ทางกศนตำบลสนอได้มีการจัดอาชีพหลักสูตรการทำเมี่ยงคำสมุนไพร ทำให้ทางกลุ่มเราได้มีอาชีพเสริมและมีรายได้เพิ่มขึ้นจากอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร พอมีอาชีพนี้พวกเราก็ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าเมี่ยงคำสู่สินค้าโอท็อปของตำบลสนอค่ะ
กศนตำบลสะนอได้ปฏิบัติงานประสานงานส่งเสริม สนับสนุนและติดตามการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง นำความรู้ไปใช้เกินเป้าหมายที่กำหนด การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กศนตำบลสะนอ ได้ขับเคลื่อนการศึกษาตามอัธยาศัยในรูปแบบต่างๆ มีผู้ใช้บริการในกศนตำบลสะนออย่างต่อเนื่อง ด้านที่ สี่ Good Partnership กศนตำบลสะนอ ได้จัดทำแหล่งเรียนรู้และข้อมูลภาคีเครือข่ายในพื้นที่ให้เป็นปัจจุบัน ตลอดจนได้รับความร่วมมือในการวางแผน ส่งเสริม และสนับสนุนในการเรียนรู้ตลอดชีวิต ร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งนี้ กศนตำบลสะนอ ได้รับความไว้วางใจจากภาคีเครือข่าย ในการเชิญเป็นวิทยากรบรรยายในเรื่องต่างๆ เช่น อนุกรรมการเลขานุการประเมินโรงเรียนแบบออนไซต์ วิทยากรการวิเคราะห์ข้อมูลครัวเรือน เพื่อจะทำแผนชีวิตครัวเรือน วิทยากรห้องเรียนอาชีพ หลักสูตรศิลปะการจีบผ้าปูโต๊ะ อาหารขนม ด้านที่ ห้า Good Innovation กศนตำบลสะนอ มีการสร้างนวัตกรรมใหม่ โดยการนำเทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีสื่อนวัตกรรม การวัดและประเมินผลในรูปแบบให้สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ตำบลสะนอ ด้วยการจัดทำห้องเรียนออนไลน์ กศนตำบล มีการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาต่อเนื่อง มีการพัฒนาการรูปแบบเมี่ยงคำสมุนไพรรสลูกหยี และวิธีการยืดอายุของผลิตภัณฑ์ เก็บไว้ได้นาน จนทำให้ได้รับการจดอนุสิทธิบัตร เพื่อคุ้มครองด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสนอเมี่ยงคำตามโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน จากการขับเคลื่อนการดำเนินงานในด้านต่างๆ ส่งผลให้กศนตำบลสนอ ได้มีความมุ่งมั่นในการพัฒนากศนตำบล ให้เป็นแหล่งเรียนรู้การศึกษาตลอดชีวิต และเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ของชุมชนต่อไป